วันนี้ครัวคุณหมูกลับมา พร้อมกับแกงเขียวหวานถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โหถูกต้องสองหม้อนี่ต่างกันยังไง
ต่างกัน อันนี้คือหม้อกะทิ
อันนี้กะทิร้านเนี้ย
คาร์เนชั่น
อ๋อนี่ใช้คาร์เนชั่น
ใช่ค่ะ
พี่หมูนี่พี่หมูว่ากินได้กี่คน
ว่าประมาณ สามสิบ คนได้นะคะเนี่ย
คำถามสำหรับสามสิบคนใช้เงินไปเท่าไหร่
พันนิด
ราคาดีมากก็ตกคนละประมาณสามสิบขอลองหน่อยเอ๊ะพูดถึงถ้ามันใช้คาร์เนชั่นกับใช้กะทิมันต่างกันยังไงพี่หมู
ๆ มันก็จะไม่ค่อยต่างกันนะ ส่วนบางคนเขาก็จะชอบกะทิ แต่อันนี้มันก็กลมกล่อมนะคะ
เลือดเนี่ยกี่บาทเนี่ย
เลือดเนี่ยก้อนหนึ่งสี่สิบบาทหกก้อน
สี่สิบบาทหกก้อนไก่เนี่ยซื้อเป็นยังไง
ใช่ค่ะ ไก่ซื้อเป็นตัวค่ะ
กี่ตัว
หม้อละตัว ไก่ก็ไม่แพงนะคะ ไก่ก็โลแค่หกสิบห้าบาท แล้วกระทะแล้วก็ตีนไก่โลหนึ่ง
โอ้ราคาดี โอ้โหอันนี้กะทิก่อน อืม อืม โอ้โหฟักโอ้ขอบคุณครับนี่แบบพี่เขาชอบเลยอ่ะไหนทำยังไงเล่าพี่การทำหน่อย
มีฟักด้วย คาร์เนชั่นนี่ก็เราก็เราใส่น้ำมันน้ำมันนิดนึง แล้วก็ผัดพริกแกงให้หอม ก็เอาไก่ไปผัด
ผัดไก่ทั้งหมดความอร่อยของไก่มันก็ลงไป
พอไก่ไปผัด พอไก่สุกก็ใส่นมคาร์เนชั่นลงไป พอให้นมพอนมเดือด
อืม
ไก่สุกก็เอามะเขือลงไป
อืม
พอเสร็จแล้วเราก็โรยพริกโหระพาแล้วก็โรยด้วยนมคาร์เนชั่นข้างหน้าพอเสร็จแล้ว
นี่มีกะทิป่ะ
อันนี้ไม่มีกะทิเลยนะคะ
เฮ้ยใช่หรอ
ใช่ค่ะ นมล้วนๆเลยค่ะ
เฮ้ยใช่หรอเฮ้ยคาร์เนชั่นทำได้อย่างนี้เลยเหรออันนี้อันนี้พูดจริงๆเพราะว่ารสชาติดีเอามิงมิงมานี่หน่อยเดี๋ยวหาว่าพี่โบอ่ะ ชิมนิดนึงอยากให้ชิมน้ำหน่อยว่านี่คือไม่มีกะทิเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยถ้าเอาความสะดวกนี่คือถือว่าดีนะ
อุ้ยมันมันมีความนวลนวล
ใช่ป่ะ
มันมัน
เฮ้ยแต่ว่าอร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
คือกะทิก็คือว่าเอากะทิกับพริกแกงไปผัดก่อน พอผัดพอไก่สุกก็เติมน้ำกะทิกับไก่ให้ท่วม ก็ปรุง แล้วแต่คนชอบ
อันนี้คือแบบกะทิเอาเนื้อเนื้อหน่อยขอขอเนื้อเนื้อนิดนึงเปรียบเทียบทีหนึ่งอันนี้แบบนั่นอันนี้แบบคาร์เนชั่นเฮ้ยมันโคตรจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
อือหืออือหืออร่อยอ่ะทำให้กินทุกวันเลยได้ป่ะ
ได้ค่ะ เข้าทุกวันหรือเปล่าคะ
เอาไปโดนเอา ไปรับจ็อบอื่นหาเงินเฮ้ยเอาคนมากินได้ไหมเรียกเลยพิมพ์ในกรุ๊ปเลย
มิงเอาสูตรไหน
เอาคาร์เนชั่นเมื่อกี้ที่แบบลองไปนิดนึงแล้วแบบมันเป็นความรู้สึกใหม่ที่มันดีแล้วแอบรู้สึกว่ามันดู light กว่ากะทิด้วยคือจริงๆนี่เป็นคนไม่ค่อยชอบกินแกงกะทิรู้สึกใช่มันหนัก
หนักๆใช่ไหมอ่า
แต่คาร์เนชั่นมันมีความแบบเบาๆแกล้งๆว่าแบบเอ้ยก็ไม่ได้กินของหนักมากนี่นะ
อ่าเดี๋ยวลองกินคู่กับขนมจีนดูจะรู้ว่ามันเข้ากันแค่ไหน
เอาเอาตีนะคะ
กินเลย
เอาเลือด
เพราะว่าจะบอกว่ามันไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคาร์เนชั่นอ่ะให้ดูเขาเรียกว่านมข้นจืดคาร์เนชั่นไข่เจียวเหตุผลเพราะว่ามีไข่เจียว
ใช่
แล้วน้องมิ้งอ่ะอ่านดูเขียนว่า
ไม่มีคอเลสเตอรอลมีวิตามินดี
เออไม่มีคอเลสเตอรอลกินแล้วสบายใจแบบที่น้องพูดจริง
สบายใจสบายใจ
จริง
แล้วจะบอกว่าพอใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นไข่เจียวเนี่ยทำแกงเขียวหวานเนี่ยโหจะบอกว่าหอมมันปรุงง่ายนะครับเราไม่ต้องกลัวพวกกะทิแตกมันกลัวไปแยกชั้นอะไรแบบนี้อันนี้ทำง่ายดูดิมันจะนวลแล้วรสชาติจะไม่เหมือนใครแบบที่น้องมิ้งบอกเลยหอมมันกลมกล่อมนวลนัว และอย่างหนึ่งคือไม่ต้องกังวลว่าจะบูดจะเสียง่ายด้วย สามารถใช้นะครับ นอกจากชงเครื่องดื่มที่เราใช้อยู่แล้วนะปรุงในอาหารต่างๆ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ต้มยำ
ทำได้
ผงกะหรี่
ทำได้
คาร์เนชั่น
หมักหมูก็ได้
นมน้ำชงต่าง
หมักหมู เออเพราะฉะนั้นใครกำลังจะหานมข้นจืดคุณภาพดีไว้ติดบ้านนะครับ แนะนำเลยนะครับ นมข้นจืดคาร์เนชั่นไข่เจียวกระป๋องนี้ตอบโจทย์มาก
ๆ อ่ามีมีสองหม้อให้เลือก
เฮ้ยเอางี้ฉันไม่บอกแก ฉันไม่บอกแกแหละพี่หมูตักให้อะ
ทำไม
ไม่เหมือนกัน
เอาละ
เฮ้ยเดี๋ยว
รู้ละ
ไม่บอกอ่าไม่บอกลองดูลองกินดู
พี่หมูหรือพี่หมูไม่ได้ทำทั้งสองหม้อ
ทำ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกลองชิมดูลองชิมดูลองชิมดู
หนูก็โอเค
ชิมดู
หรือสีข้นๆแบบนี้จะเป็นพี่หมูเอาอีกได้ไหมคะ เอาอันนี้ค่ะ
ไม่ชิมเลยตักอีกพี่หมูตักอีกอ่ะลองชิมดูน้อง แล้วบอกหน่อยว่ารสชาติเป็นไง
อืมอร่อย อร่อย เข้มข้น หอมมัน
แกคิดว่าในนี้มีกะทิป่ะ
สีมันเหมือนแบบต้องมี
ต้องมีกะทิใช่ป่ะ
ใช่
หม้อนี้ไม่มีกะทิ ไม่มีกะทิเลย แต่รสชาติแบบ
จริง
อ้าวเชิญ
ใครไม่เชื่ออยากจะลอง
ลองลองอยากให้ลองอยากให้ลองนี่ ต้องคนนี้ครับคนทำอาหารคุณลองกินดูแล้วคุณจะช็อกชิมให้พี่คำหนึ่ง เอิงเป็นคนทำกับข้าวถูกไหมน้องลองกินดูแล้วพี่บอกก่อนเลยว่าไม่มีกะทิตักได้เลยนะคนอื่นช็อกไหมช็อกไหมช็อกไหม
นวลนะนวลไหม
ไม่มี
ไม่ต้องซื้อกะทิแล้ว
ไม่ต้องซื้อกะทิเลย
ใช่
อันนี้คือคนทำกับข้าวด้วยกันนะครับ ใส่แค่คาร์เนชั่นไม่ได้ใส่กะทิ ลองจริงๆช็อก
อ้าวแล้วนั้นก็ขายไม่ออกดิ
เอาแต่ลองกินสองแบบแล้วมันอร่อยคนละแบบนะคุณ แต่มันช็อกตรงที่มันไม่ต้องใช้กะทิเลย แล้วมันอร่อยแบบนี้เก่งมากพี่หมู
แล้วรู้ว่า save cost ไปได้เยอะพี่โค้ด
ใช่
อย่างกะทิอย่างเงี้ยเราต้องซื้อหัวซื้อหาง
ใช่
ซื้อก็จะเพิ่ม cost แต่พอเนี้ยมีกระป๋องเดียว
นี่ไงนะ
คนทำกับข้าวอีกคน
เห็นไหมเห็นไหม
เหมือน
เออ
เลย
ได้
ชิมอันนี้ได้ไหม
ได้เลย เอาเลยมะเขือ เฮ้ย เอ้า แล้วแต่คนนะ
กับข้าวนะ
มันนัว
ใช่ไหมแล้วแต่คนนั้นแล้วแต่คนชอบไม่ได้กะทิดีเหมือนกัน แต่นมคาร์เนชั่นทำได้จริงนี่ตื่นเต้น แล้วงบพันเดียวอ่ะ พี่หมูขนมจีนตะกร้าเท่าไหร่
ห้าโล
ห้ากับสอง
ห้ากับสอง
เป็นเจ็ดโล อันนี้สองร้อยห้าสิบ อันนี้สองโลโลละยี่สิบห้า
เจ็ดโลสามร้อย
พี่หมูเขาวหน้า request ได้ไหม
ได้
หมูหมักกระเทียมอยากกินหมูทอดกระเทียม
หมูทอดกระเทียมต้องหมักคาร์เนชั่นอีกป่ะครับเนี่ย
ได้ได้ได้เธอเธอชิมให้ฉันหน่อยอันนี้เธอกินแล้วจะเป็นไงบ้าง ชิมหน่อย
หนูอร่อยง่ายหนูอร่อยง่าย
เป็นไง
นวลไหม
อร่อยปกติ
สองจับนะสองจับ
มันมันจะสามแล้วมันจะสาม
ออกกล้องออกกล้อง
เฮ้ยสามได้สามสามได้เอาเด็กที่กินเลย
ออกกล้องดูดีหน่อยสองพอ
เออโหได้กินอย่างนี้จริงเหรอ
ใช่พี่
ต้องมีต้องมีน้ำปลาหน่อยนะใช่อย่างเงี้ย
วันนี้ผมไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเพื่อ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 เอ้ยพูดอะไรอ่ะเพื่อเพื่อมือนี้เลยอ่ะ
เออเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลย ตักได้เลยตักได้เลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอากลับบ้าน
กลัวหมดอ่ะ
กลัวหมด
เอาสูตรไหน
อันเนี้ย
สูตรอันนี้นัวกว่า
กลัวหมด
เฮ้ย
ใช่กลัวหมดเลยรีบมาแล้วเอากลับบ้านก่อน
ลองนะครับใครลองทำดูมาอร่อยคนละแบบอาจจะผมใช้คำนี้แล้วกันอร่อยคนละแบบ
ครั้งแรกของทุกคนปะ
ขอเน้นมะเขือ
ที่แบบได้กินแบบคาร์เนชั่น
เออ
ใช่
ปกติกินกะทิมาตลอด
เออ
แต่เนื้อจะหมด เราก็เอาจากหม้อนู้นมา
เฮ้ยแต่มันอร่อยจริงๆครับอร่อยอร่อยจริงๆครับคาร์เนชั่นแจ๋วจริงอันนี้ยอมรับยอมยอมยอม
อุ้ยเสื้อเสื้ออะไรครับพี่หมูพี่หมูใส่เสื้ออะไร
เสื้อสปีด
นี่ซื้อได้นะครับที่
เอาเลย
ช่องทางโซเชียลมีเดีย
กลับบ้านจ้า
เดี๋ยวนะไม่ได้อิ่มแค่ที่นี่นะครับ อิ่มกันถึงกลับบ้าน หนึ่งพัน บาท
อิ่มมื้อนี้แล้วก็อิ่มมื้อหน้าอีกอุ้ยจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
เจ๊เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยแบบอร่อยเลยครับ
แบบแล้วอันนี้ไม่มีแบบอันนี้ไม่มีกะทินะรสชาติดี
ใช่ ตอนแรกนึกว่ากะทิ
เดี๋ยวนับชามกินหน่อยอยากรู้ว่านับกินได้กี่ชามแจ๋ว
อร่อยครับ ลองทำดู
อุ้ยพี่ตั้นมาเติม
พี่เบิร์ด
มาเติม
ลองชิมสองหม้อดูให้ชิม
เออ
เออพี่เบิร์ดชิมดูพี่เบิร์ดชิมดู
อันนี้คือแก๊งแม่ครัวของบัญชี ต้องให้เขาชิมก่อน
อ่ะมานี่
เออเอออีกหม้อ
พี่เบิร์ดลองดู
อร่อยอ่ะ
อ่ะกินเป็นไง
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยทั้งคู่ถูกไหม
อร่อยทั้งคู่ แต่ว่า
อันนี้ยังไง
อันนี้อร่อยกว่า
เฮ้ยเชื่อไหมว่าอันนี้ไม่มีกะทิเลย
เนี่ยไม่มีกะทิ
ไม่ใส่กะทินี่
โอ้
จริงจริงจริง
อันนี้ล้วน
จริงจริง
แต่มันเหมือนมากเลยนะ
เหมือนกะทิไหม
เออแล้วตอนแรกคิดว่าแบบพี่หนูใส่ผสม ตอนแรกเข้าใจว่าพี่หมูใส่สองอย่าง เป็นไงพี่เบิร์ดช็อกไหม
ช็อกมาก
ช็อกเนาะงง
อร่อยด้วยอ่ะ
อร่อยเลย อันหนึ่งที่ยอมรับของคาร์เนชั่นคือสีสวยดิวมานี่ดิวมาชิมให้พี่หน่อย
นี่ก็ทำกับข้าว
ไงอร่อยไหมฝีมือพี่หมูดีไหม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไม่มีกะทิ ไม่ใส่กะทิแม้แต่หยดเดียว
เหรอ
คาร์เนชั่น
แปลกใจ
เหรออุ้ยได้
คาร์เนชั่นล้วน
ช็อกไหม
ช็อกได้เลย
ช็อกเธอเธอมันดีจริง ๆ เธอ ฉันงงอ่ะฉันงง
คนละสูตรกันเหรอ
คนละสูตร
เธอฉันงง อันนี้กะทิ
ต่างน้อยมาก
ใช่
เนาะ
อืมอันนี้นัวกว่า
แต่ แต่สีสวยกว่าเห็นเห็น
เออ
อ่ะสีสวยอ้าวเผื่อห้างร้านนะใช้ก็ให้คาร์เนชั่นได้ สีสวยเลย
มันได้นะเนี่ย
ช็อกไหมเอาเธอเตรียมกินตักก่อนตักเลยตักเลย หมดแล้ว
อุ้ยหม้อนี้หมดแล้ว
เฮ้ย ขอตักให้ไอ้ไว้เผื่อให้ไอ้ชิมคันนึงดิปุ้มมากินเร็ว หมดแล้วหม้อหนึ่ง
ทำใหม่ทำใหม่ หมดแล้วหนึ่งหม้อ
ปุ้มมานี่ปุ้มมามาเลยมาตักเลยมาตัก
โอ้ยทุกหยดจริงพี่โค้ดนั่นน่ะ
เธอลองกินดูฝีมือพี่หมูอร่อยไหม
เฮ้ย
รส
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยไหม
นี่จริงนี่พูดจริงอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
ไม่มีกะทิเลยแม้แต่หยดเดียว
อุ้ยมาจากไหนอะคะ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เฮ้ยแต่เอาจริงๆเอาเรื่องจริงอร่อยไหม
อร่อยจริงอร่อยจริง
คาร์เนชั่นคาร์เนชั่นไม่ใส่กะทิ
อุ้ยอร่อยมาก
ช็อกแต่ไอ้หม้อคาร์เนชั่นหมดแล้วนะโหนี่กินให้เกิน สามสิบ คนนะนี่เกินนะ
ใช่เกิน
แล้วมีตักกลับบ้านอีกนะ
แต่กลับบ้านแล้วก็มีเติมเติมรอบสองอีก
พี่ว่ามือนี่สี่สิบคนเมื่อกี้นับกันสี่ว่าสี่สิบคนสี่สิบคนไม่นับกลับบ้านอีกกลับบ้านได้สี่สิบคนน่ะ
สี่สิบคนงบหนึ่งพัน
ก็ตกคนละยี่สิบห้าบาท
โอ้โหคุ้มมากได้ทั้งตีนทั้งเลือดนะ แล้วก็เนื้อไก่
อ่ะปุ้มลองชิมอันนี้ดูแบบนี่คือกะทิละปุ้ม
โอเค
ปุ้มชิมให้พี่หน่อย
เฮ้ยหนูชอบอันนั้นมากกว่า
นั่นนั่น
เพราะมันหอมแล้วมันนัวในปาก
นะ
ชัดเจน
ชัดเจน
คาร์เนชั่นได้ไหมคะ
เออ
ขายด้วย
เดี๋ยวเราปรุงเพิ่ม
มันอร่อยจริงๆเดี๋ยวหาว่า
อุ้ยนี่ on top ได้ on top ได้เออ
เออ อ่ะใครจะได้เออ
refill นะครับ มี refill
นี่คือข้อดีเหมือนกันก็คือคาร์เนชั่นมันใช้ในการเติมได้
ใช่โรยหน้าได้หมดเลย
โอเคชิมจริงๆอยากให้ชิมจริง
น้ำมอสมันไปเอาไป
เออ นัวนัว
นัวฮะอ่ะอยากจะไปกินหม้อกะทิโอเคชิมให้ได้คำหนึ่งเจน
เฮ้ยแต่แค่สีก็ต่างแล้วนะ
ใช่ไหมสีนี้สวยอ่ะเออกิน
เออคนละแบบ
ใช่ไหมคนละแบบคนละแบบอร่อยคนละแบบ
แต่ถ้าคนที่ชอบแบบว่านัวนัวเข้มข้นอ่ะ
น่านัวนัวน่าไปทางนี้นี่โอ้โห ไอมาชิมก่อน
นัว
เออ
ไอมา
เปิดร้านน้ำชง
หมดไปแล้วหนึ่งหม้อ
ใช่ก็เมื่อกี้เดินไปอาจจะตักตรงนั้นแล้วมันไม่มีเลย
ไอชิม
อันนี้หม้อที่หมด
ขออนุญาตค่ะ
ชิมให้ก่อน
อันนี้หม้อที่หมดเหรอ
ชิมเลย
ต่างกันยังไงอ่ะ
ชิมดูใช้ได้ไหม
อ๋อมันนัวจัง
เป็นไงนัวไหม
ทำไมนัวจัง
ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่มีกะทิ อันนี้คือแบบกะทิ
ไม่ใช่อะ ไม่เชื่อเหรอ
อันนี้กะทิ
ไม่อันนี้มีกะทิ
อันนี้ไม่มีกะทิ
ไม่มี
อันนี้คือมีกะทิ
อันนี้คือกะทิ
อันนี้ไม่ใช่กะทิอ่ะชิมอีกที
อันนี้คาร์เนชั่น
อันนี้
แล้วแต่คนชอบนะคนชอบอ่ะแล้วแต่คนชอบ
แต่ส่วนใหญ่ทุกคนชอบคาร์เนชั่นนะครับ
โอ้โห
นี่
เออเออใช่
ลาด
ไม่เอาไก่เหรอครับ
ลาดกันเนี่ย
คุณเอ อี
อะไรกินแต่เลือด
คุณเอ อีคุณกินหม้อกะทินะ
เสริมแต่ธาตุเหล็กเหรอ
อ้าวไปสัมภาษณ์คนเชิญพี่มอส
โอเคครับเป็นยังไงบ้างกับเมนูแกงเขียวหวานไก่ของพี่หมู
นี่รู้สึกว่าอร่อยเข้มข้น นี่รู้สึกว่ามันถูกต้อง คือเนี่ยเมื่อกี้ชิมทั้งสองน้ำแกงแล้วใช่ปะนี่ชอบคาร์เนชั่นเว้ย อันนี้คือเรื่องจริงคือแบบไม่ได้อวย เพราะว่าคือกะทิมันก็อร่อยแบบกะทิแหละ แต่ว่าพอกินคาร์เนชั่นปุ๊บมันรู้สึกแบบเฮ้ยว้าวกว่า เออมันนัว มันแบบ คือมันไม่แหลม มันไม่อะไรอ่ะ มันนัว เออพูดไม่ถูกอ่ะ
แพทกินไปแล้วกี่จาน
กินไปแล้วสอง
เป็นไงบ้าง
ปกติแพทไม่กินเยอะขนาดนี้นะ แต่อันเนี้ยคือแบบอร่อย แต่ว่าตอนที่แพทไปคาร์เนชั่นหมดแล้ว ก็เลยเอากะทิ
แต่ทันรอบแรกไม่ใช่เหรอ
ใช่ทานรอบแรกไงแต่มันเสียใจมัน
ได้กินทั้งสองสูตรแล้วเป็นไง
คือตอนแรกอ่ะ คือไม่คิดว่ามันทำจากคาร์เนชั่นใช่ปะแต่ตอนนี้พอกินคาร์เนชั่นรู้สึกว่าชอบมากกว่าแพทว่ามันเบากว่า
เออ
แต่ว่ามันมันแบบมันมันนัว มันเบาแต่มันนัว
มันนวล
เออใช่ มันเบาแต่มันนวลอ่ะ จริงๆแล้วอันนี้เอาคาร์เนชั่นมาเติมนะ
โรยหน้า
ใช่
เออ
เอาคาร์เนชั่นมาโรยหน้าต่อแพทว่าสีมันสวยกว่าด้วยเว้ย
ลองไปทำกันดูนะ เป็นไงบ้างโมกินไปแล้วกี่ถ้วย
ถ้วยเดียวแล้วก็เอากลับบ้าน
อันนี้กินสูตรไหน
ไอสูตรคาร์เนชั่นไง
เออ เป็นยังไงบ้าง
อร่อยนัว ดูดิข้นครัก
เออ มันข้นเหมือนกะทิเลยเนาะ
เหมือนเหมือนกะทิเลยเหมือนเราทำที่บ้านเลย
ลองไปทำสูตรคาร์เนชั่นดู
ว่าแบบหากะทิไม่ได้ก็เอาคาร์เนชั่นแทนได้
เออใช่ สมมติว่าแบบหากะทิยากหรือหากะทิแบบลำบากอ่ะก็คาร์เนชั่นเพราะมีขายทุกร้านค้า
ถูก
สะดวกพี่หมูเป็นไงบ้างอ่ะอันนี้คือท้ายเทปแล้วนะ
ใช่
อันนี้คือเกลียงสองหม้อ
ใช่
เกินคาดไหม
เกินคาด
เพราะว่า
ก็เราซื้ออันนี้มาห้าสิบ
อันนี้เหลือแค่
ก็เหลือแค่ไม่ถึงกี่อันแล้วบางคน
ไม่ถึงสิบด้วย
บางคนก็เอาถ้วย
ถ้วยตัวเอง
ถ้วยตัวเองมา
ก็สี่สิบเกือบห้าสิบนะ
ใช่
ถ้าตีกลมๆห้าสิบโหคุ้มมากแล้วทำสูตรคาร์เนชั่นนี้เป็นไงบ้างเกินคาด
ใช่ เกินคาด
เพราะปกติเราใช้คือกะทิ
กะทิ
แต่พอได้ลองสูตรคาร์เนชั่นก็คือ เกินคาด
เกินคาด
วันนี้พี่หมูทำเก่งมากครับทุกคนนี่กลับมาให้ตามคนเรียกร้องนะพี่หมูคนเรียกร้องว่าเมื่อไหร่จะได้เจอครัวคุณหมูอีกอย่าดูครัวคุณหมู วันนี้กลับมาให้หายคิดถึงขอบคุณลูกค้าสุดน่ารักด้วยนะครับคาร์เนชั่นสูตรไข่เจียวครับใครอยากเห็นพี่หมูทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์มาบอกพี่หมูได้
<laughs> ครับขอบคุณค่ะ ได้
เออเดี๋ยวพี่หมูจัดให้ครับกับครัวคุณหมู
ลูกก็ลูกก็กินแกงเขียวหวานดีกว่าลูกก็กินแกงเขียวหวานอยู่เหมือนกัน